สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้ยินไหมชัดไหม วันนี้นะครับ บริษัท PT Home Engineering จำกัดนะครับ มีงานส่งมอบไลฟ์สดนะครับ เป็นส่งมอบสไตล์บ้านเป็น Contemporary นะครับ ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และก็ 1 ห้องรับแขกนะครับ ราคาก่อสร้างหลังนี้อยู่ที่ 890,000กับอีก 5,000 บาทนะครับ เป็นสำหรับครอบครัวเล็กๆ จาก 4-5 คนอยู่ได้พอดี ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับสำหรับครอบครัวที่ มีลูกไม่เยอะ <laughs> แต่ถ้าครอบครัวลูกเยอะหน่อยก็อาจจะ up level ขึ้นมาด้วยราคาอยู่ประมาณล้านต้นๆนะครับ บ้านหลังนี้นะครับโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างเป็นฐานแผ่ นะครับเป็น ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตร20คูณเมตร20นะครับความลึกจากชั้นดินเดิมอยู่ที่เมตร20นะครับเป็นคานคอดินนะครับพื้นเป็นบดอัดนะครับเป็น GS แล้วก็ เท top เสาเป็นเสาหล่อหลังคาเป็นหลังคาของ CPAC โมเนียนะครับ สีเทามงคลนะครับเริ่มต้นจากข้างในบ้านก่อนนะครับ ตัวบ้าน ตรงนี้จะเป็นม้านั่งสำหรับเดินขึ้นมา คือในแบบตอนแรกนะครับตรงนี้คือทางขึ้นจะอยู่ด้านหน้าในทางแม่ของคุณแม่เจ้าของบ้านแกบอกว่ามันจะแคบสำหรับนั่ง ก็เลย move ก็เลยย้ายบันไดมาขึ้นฝั่งนี้นะครับ ย้ายมาขึ้นฝั่งตรง ทางห้องนอนที่3นะครับ ตรงนี้บันไดเป็นบันได3ขั้นนะครับ บ้านหลังนี้ยกสูงอยู่ที่60เซนนะครับ ขึ้นมา กระเบื้องเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ขนาด40คูณ40นะครับ มีกันเลื่อนด้วยนะครับ เผื่อน้ำฝนตกนะครับ เผื่อสงสารพอเข้ามาด้านในจะมีราว จะมีบังตา 4 จุด คือในแบบไม่มีนะฝั่งสองฝั่งเนี้ยผมเพิ่มให้เฉย มีด้านเดียวมีฝั่งนี้แต่อันนี้เพิ่มให้นะครับ เข้ามาปุ๊บส่วนฝ้าเพดานจะเป็นคอนเซปต์ของบริษัทเหมือนเดิม จะเป็นลักษณะสไตล์นี้นะครับ เป็นเหลี่ยมแล้วก็มีไฟเป็นไฟ modern นะครับ ขนาด 6 ดวงพี่เอาไปเปิดไฟดิ นะครับ เป็นไฟ modern ขนาด 6 ดวงนะครับ สีจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ daylight ไอ้ warm นะครับ สี warm นะครับ ตรงนี้ส่วนประตูหน้าบ้านนะขอโทษทีนะครับ ประตูเป็นบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนล่างนะครับ มีแต่ล็อก นะครับ มีล็อกเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนเข้ามาด้านในที่เราเอาอันนั้น ห้องโถงนะครับ ห้องโถงขนาดห้องโถงบ้านหลังนี้นะครับ จะอยู่ที่3เมตร25คูณ5เมตรนะครับ สี กระเบื้องเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีโทนสีขาวนะครับด้านในห้องรับแขกตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในห้องรับแขกจะมีฝ้าอีก step หนึ่งไฟ 4 จุดจะเป็น LED ของ Blue Sky นะครับเปลี่ยนหลอดได้3 step นะครับพี่ยาว test ดิเอา test ไม่ใช่ตัว LED ครับ1 step 2แล้วก็จะมีสีขาวนะครับสำหรับถนอมสายตาส่วนไฟด้านใน จะเป็นโคมไฟถาดนะครับเป็นคริสตัลนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนไฟได้3 step เหมือนกันนะครับก็คือขนาดฝ้าอันนี้อยู่ใน ราคาของ ไฟนี่อยู่ประมาณ ราคา 4,000 กว่าบาทได้ 4,900 อยู่โดโฮมนะครับ เข้ามาห้องนอนที่1อันนี้หมดแล้วห้องนอนที่1วงกบเป็นระบบวงกบ เป็นวงกบไม้นะครับเป็นวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับทาสีด้วยสีน้ำตาลประตูเป็นประตูเมลามินสีเทาอ่อนๆนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเองไม่ได้เลือกนะครับลูกค้าเลือกเอง เข้ามาด้านใน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ของแม่นะครับขนาด 3.2 ไอ้ 3.5 คูณ 5.5 ห้องนอนใหญ่นะครับอันนี้เพิ่มเติมจากราคาเดิมห้องนี้จะมีกระจกอยู่2ชุดนะครับเป็นบานเลื่อนสวนเหมือนกันนะครับ เลื่อนสวนพื้นจะเป็นข้างใน ห้องนอนจะเป็นพื้นแบบเดียวกับด้านนอกมีบัวผนังเชิญสีน้ำตาลอ่อนจุดหนึ่งส่วนไฟ จะเป็น LED สีขาวตัวนี้ 24 วัตต์นะครับจะสว่างนิดนึงส่วนโทนใน สีบ้านเนี่ยมันจะออกโทนเป็น A5004 นะครับผมจำไม่ผิดจะออกโทนสี ฟ้าอ่อนๆมันให้มันมองว่ามันเย็นตานิดนึงนะครับตรงนี้โทนสีนี้อันนี้คือห้องนอนที่1นะครับห้องนอนที่1ประกอบด้วยมีอะไรบ้างปลั๊ก2จุดนะครับอยู่ที่ ไม่รู้ว่าหัวเตียงไปทางไหน ไปว่ากันปลั๊กทีวีนะครับแล้วก็ปลั๊กอันนี้2จุดอันนี้จะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟปลั๊กค่อนข้างจะกว้างอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนแรก มาห้องนอนที่2ห้องนอนที่2สำหรับน่าจะเป็นของคนลูกชายนะครับลูกชายคนหนึ่ง ห้องนอนที่2ทางบริษัทเดินระบบแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบแอร์จะมีสามารถ connect ได้เลยนะครับอันนี้แถมฟรีไม่คิดตังค์ครับ พื้นเป็นเหมือนเดิมเป็นลายก่อนผนัง บัวก็เป็นสีน้ำตาล สวิตช์เปิดประตูเข้ามาจะมีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่จุดหนึ่งเป็นไฟ ในห้องนอนเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับเป็น LED เหมือนกัน3จุดนะครับมีลายเหมือนโรมันประดับด้วยส่วนข้างล่างอันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ1จุดส่วนทีวี อันนี้เราไม่รู้ว่าแม่จะหันหัวไปทางไหนในแบบเขาเขียนมาอย่างนี้ ไม่หันไปทางไหนทางนี้ทางนี้บอก แต่ทางนี้ก็โอเคแต่ทางไปทางนี้ต้องใหญ่ไม่ดีก็ดีเลยนะครับตรงนี้ก็คือมีปลั๊กอยู่ทั้งหมดนะครับ4จุดเหมือนกัน1 2 3และก็4จุดนี่เป็นห้องนอนที่2เป็นประตูบานเลื่อนสวนเหมือนกัน2ชุดนะครับ อันนี้เป็นบานเลื่อน import มาจากนู่นนะเนี่ยสระบุรีด้วยนะของช่างก๊อฟ อันนี้ช่างก๊อฟเป็นคนติดนะครับเนี่ย import มาจากสระบุรี2ชุดครับ นี่ครับเป็นหน้าบ้าน เปิดให้ดูนะครับ โอเคอันนี้เป็นห้องนอนที่2นะครับ ไปห้องนอนที่3เดี๋ยวค่อยมาดู ห้องนอนที่3ประตูจะเป็นลักษณะเดียวกันเป็นประตูออกเป็นระเบียงเหมือนกันห้องนอนที่3ขนาด 3.25 คูณ 3.25 เท่ากับห้องนอนที่2นะครับมีประตู2ชุดเหมือนกันขนาดเท่ากันเป็นบานเลื่อนสวนเหมือนกันนะครับบานเลื่อนสวน มีการกระแทกให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เราประกอบปฏิคือประกอบในที่นะไม่ได้สั่งจาก ไทยวัสดุโอเวอร์เฮาส์เรามาติดตั้งอันนี้ไม่ได้ประกอบส่วนห้องนอนนี้ จะ มีปลั๊กอยู่2จุดในแบบคือด้านหน้ากับตรงนี้น่าจะหันหัวมาเหมือนกันนะครับทีวีก็จะอยู่ที่เดียวส่วนระบบไฟก็จะเป็น LED เหมือนกับห้องนอนที่3นะครับโอเคห้องนอนครบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูห้องโถงนิดนึงนะครับ ห้องโถงอันนี้คนอื่นซื้อมาให้ติดตั้งเป็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศนะครับเป็นพระพิฆเนศมีเป็น นำโชคสิ่งนำโชคนะครับตู้คอน sumer นะครับเป็น เมน65 i 63นะครับ เป็นของเทปชีคัทนะครับตัวนี้มีทั้งหมด8ช่องนะครับมีห้องโถงห้องนอน ห้องนอนแอร์3ตัวแล้วก็น้ำอุ่นในห้องน้ำตัวนี้ทีปตัด ระบบจะตัดอัตโนมัติ นะครับฟาลองฟาลิงส่วน สายกาวจะทิ้งไว้ด้านหลังฝั่งนู้นแท่งกาวที่หมดไปจาก ตัวบ้านที่คอนเนคออกไปนะครับ ส่วนผ่านเข้ามาในห้องครัวนะครับ ห้องครัวเนี่ยห้องครัวตัวนี้ไม่มีแก๊สนะครับ ห้องครัวจะเป็นช่องครัวขนาด3 คูณ 3 คูณ 5นะมันอาจจะยากนะครับมีปลั๊ก สำหรับเสียบ หม้อหุงข้าวนะครับส่วนไฟตัวนี้จะเป็นไฟโคมห้อยนะครับ อันนี้เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อแถมให้ อันนี้แถมให้ลูกค้าครับเห็นมันสวยดีน่ารักด้วยนะครับเคาน์เตอร์ top เคาน์เตอร์จะเป็นสีดำนะครับส่วน ที่ล้างจานซิงค์เนี่ยจะเป็นซิงค์2หลุมนะครับมีที่วางด้วย ผนังจริงๆในสัญญาเนี่ยเราผูกให้ประมาณ2แผ่นแต่นี่ทางแม่แกขออันนี้ไม่ได้คิดเพิ่มอันนี้แถมฟรีเหมือนกัน นี่ก็รอบเพื่อกันเพื่อนเวลาทำข้าวอนาคตแล้วก็อาจจะมีตู้เฟอร์นิเจอร์ สำหรับวางของส่วนนี้จะเป็นที่วางตู้เย็นมีปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยนะครับวางตู้เย็นฝั่งนี้ก็ได้ พื้นในห้องครัวเนี่ยจะเป็น สีลายอ่อนเหมือนกันลายอ่อนบนขนาด 40x40 อันนี้สำหรับวางแก๊สนะครับข้างในคือเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสามารถวางของหรือเอาเครื่องปรุงหรืออะไรวางได้เลยแล้วก็ต่อขึ้นมาได้นะครับแก๊สเป็นแก๊สบางส่วนนี้เป็นอ่างล้างจานอ่างล้างจานจะเป็นคอนเซ็ปต์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น2หลุมนะครับอันนี้เป็นระบบแล้ว นะครับตัวนี้ ก็ประมาณนั้น อันนี้ นะครับ โอเค อันนี้ก็จบแล้ว ตรงนี้ นะครับ อันนี้หัวก๊อกโยกพร้อมมีตะแกรงกันเรียบร้อยนะครับเวลากันไอ้นี่ เวลากันเศษผงเศษอะไรที่มันเป็นเศษอาหารนะครับ ตรงนี้เราไว้เรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้มันแถมมากับชุดสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว คือมันเป็น ชุดแถมมาจากของโรงงานเลยนะครับตัวนี้สแตนเลสแท้304นะครับส่วนนี้ connect เรียบร้อยนะครับเป็น Wi-Fi นี่คือต่อจากบ้านเดิมมาเราจะจัดการให้เรียบร้อย ส่วนห้องสุดท้ายของอันนี้ประตูลืมประตูหลังบ้านประตูหลังบ้านประตูไม้ ประตูหลังบ้านนี่มันได้3ขั้นเหมือนกัน มันได้3ขั้นเป็นประตูไม้ โอเคอันนี้เข้าในห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำนะครับ ผนัง จะเป็นลายเทาหินอ่อนเทาหินอ่อนนะครับตรงนี้แล้วก็ ปูพื้นเนี่ยจะเป็นสีเทาอ่อนๆปลูกขึ้นมาจะเป็นโมเสกสีขาวดำวิ่งรอบ ส่วนนี้จะเป็นที่ราวตากผ้าตรงนี้ช่องสูงมาก ช่องสูงมากเนี่ยไม่รู้จะทำไม่รู้จะเปิดยังไง เนาะส่วนนี้จะเป็นเสาที่โชว์มานะครับที่เพิ่มเติมจากงบตอนแรก 850,000 เพิ่มห้องน้ำออกมาแล้วก็เพิ่มห้องนอนออกมา ข้างในนะครับข้างในจะเป็น ตัวอาบน้ำติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยกรองเทสน้ำ ทำน้ำอุ่นด้วย โอเคอันนี้ฝักบัวฝักเล็กนะครับ ร้อนไหม ร้อนแล้วก็ด้านบนนะครับตัวนี้ไม่ได้มีปั๊มนะแต่ว่าน้ำแรงมาก ค่อนข้างจะแรงแรงดันน้ำน่าจะ pressure น่าจะขึ้นตัวนี้จะเป็นที่กั้นผนังระหว่างอาบน้ำจะเป็นสีดำโทนสีดำ นะครับโทนสีดำนะครับ ส่วนขยับมาตรงนี้ อันนี้เป็นสายติดชำระนะครับอันนี้ติดแล้วแต่ว่ามันจะเบานิดนึงนะครับเป็นชักโครกเป็นของโวเกนนะครับ ชุดนี้ อยู่ที่ราคาไม่แพงมากขนาดไหนก็ยังได้มีน้ำหนักเบาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,000 นิดๆ 4,200 ครับ ตรงนี้อันนี้เป็นอ่างล้างมือ นี่อ่างล้างมือนะครับอ่างล้างมือเรียบร้อยเป็นพอติดแล้วมีกระจกนะครับ ส่วน อันนี้จะมีตรง แบ่งห้องระหว่างโซนห้องกับโซนเปียกนะครับตรงนี้คือโซนห้องกับโซนเปียกส่วนไฟจะเป็น LED 2 จุดนะครับมีตัวนี้แล้วก็ฝั่งนี้2อันส่วนตรงนี้จะเป็นช่อง service ที่เผื่อระบบด้านบนมีปัญหา จะเป็นช่อง service เวลา งาน เรื่องระบบไฟลัดวงจรหรืออะไรประมาณนี้คือเป็นช่อง service สำหรับบริษัทที่ต้องมา service ในสัญญารับประกันอยู่นะครับเพราะว่าส่งไปมันจะมีรับประกันอยู่ประมาณเกือบ5 ปีในหลายๆอย่างอยู่นะครับโอเคแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรไปไม่เอาไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ร้อน อ่อนแห้งแห้งแม่
ห่อนแห้งห่อนแห้งมันโดมีพัดลมเนาะบ้านใหม่
ตอนนี้ โอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหนึ่งนะครับที่อยู่ประเทศเกาหลีขอบคุณน้องสาวผมหนึ่งขอบคุณแม่นะครับที่ไว้ใจให้บริษัทพีดีโฮม ดูแลทั้งงานออกแบบ งานก่อสร้างและก็ควบคุมจนถึงวันนี้ อยากถามแม่ว่างานเป็นยังไงบ้างครับในความรู้สึกไม่ต้องเกรงใจหรือเอาเลยครับเอาเลยครับผมจะได้กลับไปปรับปรุง
<laughs> ดีค่ะ
โอเค ก็ มันอาจจะเสียอยู่นิดน้อยบางอย่างที่ เราสื่อสารกันผิดแต่ว่าเบื้องต้นก็ถือว่าแม่ก็บอกว่าโอเคในระดับหนึ่ง ตอนนี้ บริษัท PT Home ที่ทำตอนนี้นะครับงานบางหลังมันอาจจะช้าผมบอกลูกค้าไว้ทุกคนเลยนะครับแต่งานทุกหลังจบตาม target ที่ผมวาง และก็ schedule ที่ผมวางไว้กับทาง engineer กับทาง supervisor และก็ทางคุณปุ๊ก ที่เป็นบริหารส่วนผมอยู่หน้างานดูแล concept การบริหารจัดการช่างดูแลงานทั้งหมดนะครับ ส่วน หลังจากนี้ หลังต่อไปจะเป็นที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็สิ้นเดือน ก็จะเป็นที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีสุดเขตแดนอีสานฝั่งไทยกับลาวหลังสุดท้ายของเดือนตุลาของเดือนพฤศจิกาขอโทษทีเดือนกันยายนครับส่วนเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีส่งอยู่ค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวค่อยรอดูตามไปนะครับ สนใจ ติดต่อคิวงานจองคิวงานนะครับได้ที่เบอร์โทร 085 300 4448 อันนี้เป็นเบอร์ของคุณปูนะครับเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ส่วนเบอร์ผมจะเป็น 082 562 6494 ส่วนออฟฟิศ สำนักงานที่ 1สำนักงานที่ 2 นะครับเบอร์โทร 043 001 234 นะครับ สุดท้ายนี้ ขอบพระคุณแม่มากนะครับ ที่ให้เกียรติที่รับมอบนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับสวัสดีครับ